สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น ARK VALGUERO อีกนะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาจับสัตว์แหลกดีกว่าครับถ้าไม่รู้ว่าจะจับอะไรก็จับแหลกไปก่อนครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยครับไป เดี๋ยวเราจะหาตัวอะไรดีนะไปจับแหลกดี อ๋อนี่คือฉลามที่ผมเล่นนอกรอบนะครับโอเคโอ้โหยอดเลยทั้งมีฉลามอัลฟาน้ำแข็งแล้วก็พิษนะครับแต่ฉลามธาตุไฟนี่ผมยังไม่เห็นเลยครับ เฮ้ยแต่ว่าอัลฟานี่สีสวยดีครับออกสีม่วงๆครับไอ้แล้วก็ไอ้รังสีแดงๆนะครับอันนี้ฉลามน้ำแข็งรังสีสีฟ้านะครับแล้วก็อันนี้มันไม่มีรังสีนี่หว่าแต่มันมีไอ้นี่อยู่ อะไรนะดวงตาที่มันเป็นลูกไฟนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ โอ้ ก็ไม่รู้ว่าเจออะไรบ้าง เฮ้ยนี่มันตั๊กแตนหรือเปล่าวะ อ๋อตั๊กแตนไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ กูเร็วกว่าเว้ย ว่ายน้ำก็โคตรช้าเลยพวกมึงเนี่ยตั๊กแตน โอ้ยเสียงอะไรสะเทือนวะโอเคเดี๋ยวเราพาไอ้มังกรตัวนี้ไปอีกดีกว่าครับเผื่อจะได้เจอสัตว์แปลกๆอะไรบ้างครับไป ว้าว โอ้ ข้างใต้ล่างมีอะไรบ้างวะเนี่ย airdrop สีแดงเหรอ อืม ไปกันเลย ว้าว เจอสัตว์แปลกๆเยอะแยะเลยครับอืม เดี๋ยวเราไปทางตรงข้ามกันดีกว่าครับเพราะว่าทางตรงข้ามเนี่ยรู้สึกว่าสัตว์ ตรงนู้นจะมาเกิดเยอะกว่าครับ เฮ้ยนี่มันนกอะไรอ่ะ มันไอ้นี่ได้เปล่าวะจับได้เปล่า อ๋ออัลฟานกจับไม่ได้นี่หว่า ทะเลาะกับ raptor อยู่ครับโอ้โห raptor นี่กำลังตามไปไล่ฆ่าอยู่ครับอืม มันก็ฆ่าไม่ได้หรอกครับผมคิดว่านกอัลฟาชนะ raptor ชัวร์แน่นอนครับ ว้าว raptor นี่แพ้แน่นอนครับ อ่าตายเห็นยังครับไป โอ้ ตัวอะไรมาเกิดบ้างวะ ผมก็รำคาญเสียงมังกรจังเลยครับเสียงมันดังว่ะแล้วก็ปีกมันก็เสียงดังด้วยครับโอ้โหบ้าบอจริงๆเลย บ้ามีบีเวอร์ด้วยครับอืม สุดยอด ไปไปไป โอ้ ว้าวน้ำตกสองที่เลยครับที่นี่กับตรงนี้ครับโอ้โหไป ผมไม่ได้พามาเที่ยวนะครับผมมาอ่าจับสัตว์ให้คนดูนะครับ แต่คนก็หาว่าเฮ้ยพาไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ เปล่าครับ ถ้าเราจะจับในระยะทางมันไกลนะครับอุ้ย เควสซอตัวนี้น่าสนใจเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่งเลย ล่วง ล่วง ล่วงทันทีครับ โอ้โห เฮ้ยรู้สึกว่าฝั่งนั้นมีกีก้าด้วยครับไป ลงเลยลงเลยรีบไปจับก่อนรีบไปจับก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอตอนที่มันตื่นแล้วกันครับ โอเคครับในที่สุดมันก็ตื่นเรียบร้อยแล้วครับโอ้ ว้า เป็น Quetzal ที่แบบว่าโอ้โหสวยงามมากเลยครับ ส่วน Quetzal ตัวนั้นผมคิดว่ามันก็น่าจะจับได้เหมือนกันนะครับไอ้ Quetzal ที่เป็นหุ่นยนต์เฮ้ยจับไม่ได้นี่หว่า งั้นเอาตัวนี้เลยก็อุ้ยดูตีนนี่ครับ ประมาณห้านิ้วครับโอ้โหโดยเฉพาะนิ้วกลางนี่มัน <laughs> มันดูไม่ถูกครับโอเค ไปทางไหนได้บ้างวะ ตามมาเลยมังกรตามมา ไป ไปเลย โอ้ ว้าว รูปร่างลักษณะมันดูสวยงามมากเลยครับโอ้ย สุดยอดเลย เทพแห่งเวหามั้งเนี่ย ไปเลยไป อุ้ย มี Broodmother ด้วยครับอืม ว้าว Ghost Broodmother โอ้ Broodmother ผีครับ มังกรตามมาเลย โอเค ไปไหนแล้ว โอเค พอพอพอลงมาอันนี้ป่ะ โอเค ลงไหมลงไหม โอเคลง อุ้ย อุ้ยนกพิษแม่งสีสวยว่ะแสดงว่าโหมันก็โอเคเลยครับมา ตามมา ไป ตามมาเลย ตามมาเปล่า ยังตามทันอยู่นะ โอเค ยังตามทันอยู่ โอเค ดีแล้วดีแล้ว ตามมาให้ทันแล้วก็แล้วกัน ลงได้เลยถึงบ้านแล้ว มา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  จอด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  อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ เฮ้ย โอ้โหไอ้นี่จะหาเรื่องเว้ยเฮ้ย ไป ทีนี้เราก็จะไปจับ Broodmother กันเลยครับโอเค จับสัตว์ทีละตัวกลับบ้านก่อนดีกว่า นั้นกีก้าอะไรโอ้โห กีก้าเหรอ มีไหมมีไหม Broodmother อืม มาไหมเนี่ย เมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่เลย ไปไปไปทางนี้ดีกว่ามั้ง น่าจะอยู่ตรงนี้แหละผมจำได้ มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ น่าจะอยู่ตรงนี้มันน่าจะอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเฮ้ยอันนั้นอินโดนีมินัสเล็กนี่หว่านี่ไง เจอแล้วครับโอ้มันอยู่ตรงเกาะนี่เอง โอ้ ตอนแรกผมก็นึกอยู่หน้าน้ำฝั่งนั้นครับผม มาอยู่หน้าน้ำฝั่งตื้นๆนี่เองครับโอ้โหสุดยอดเลยครับมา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  ว้าโอ้ยค่าสลบเป็นล้านเลยครับ เฮ้ยทำไมมึงบินวนจังเลยวะ เอ๊ ดูดิว่าค่าสลบขึ้นไหม ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ครับโอ้โหขึ้นรัวๆเลยครับค่าสลบ อ่าขึ้นล้านหนึ่งครับ ค่าสลบขึ้นล้านหนึ่ง โอเค ขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกไหม Broodmother ไม่ขึ้น Broodmother ยังไม่ขึ้นเลยครับ โอเคมาเลย ผมก็บินวนอย่างนั้นแหละโง่ชิบหายเลย โอ้ยเป่าอีกเป่าอีก เป่าอีก เป่าอีก มันหนีแล้วครับโอเค นั่นแหละ อะไร ฮะไอ้ลูกสมุน โอเคเดี๋ยวเราเจอตอนที่มันจับได้ดีกว่าครับโอเคครับ Broodmother ของผมจับได้แล้วครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเค เดี๋ยวเราทำการขึ้นตัวมันกันเลยครับอืมไป เฮ้ยมังกรอยู่ไหนแล้ว มังกร เฮ้ยมังกรอยู่ไหน โอ้มันทำอะไรได้บ้างวะท่านี้ อ๋ออันนี้นี่เอง พ่นใย แล้วก็ พ่นพิษโอ้ สุดยอดเลยครับอืม มาก่อนเลยไป โอ้ย สุดยอดเลยครับอืม โอ้ Broodmother ครับโอ้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันอยู่ที่บ้านดีกว่าครับโอเคครับในที่สุดเราก็เอาไอ้ Broodmother ผีมากลับบ้านแล้วครับโอเคทีนี้เราก็จะพามันไปเล่นดีกว่าครับโอเคไปเลยไป ไปเล่นเลย โอเค หลังจากรอมานานนะครับโอ้โห เฮ้ยทำไมสัตว์มันมาเพียบจังเลยวะโอ้โห เอ้ยบ้าบอว่ะ ไม่อยากฟาร์มเนื้อนะครับเดี๋ยวมันแหลก มันจะแหลกเอาไม่เอา มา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  มาเลยมาเลย อย่าอยู่ที่บ้านกู เดี๋ยวมึงจะทำพาเดี๋ยวมึงจะพากูซวย โห สวยสุดยอดเลยครับ โห ว่า ผมมันดูดีขนาดไหนวะ ว้าว Broodmother ไม่ยังสวยอ่ะ โห สุดยอดเลยครับ แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยครับโอ้โห ไปไป ไปกันเลย โอ้ ปีนขึ้นข้างบนนี่ยังสวยเลยครับอุ้ย ยิ่งอยู่ในที่มืดนะครับโอ้โห ก็ยิ่งงดงามเลยครับว้าว สุดยอด โอ้สุดยอดเลยครับอืม สุดยอดสุดยอด สวยงามสุดๆเลยครับ โอ้ มันทำอะไรได้บ้างวะ ว้าว โอ้โหลองใหม่ลองใหม่อีกทีนึง โอ้โห สวยงามเลยครับไป เอ้ยรังแกชาวบ้านอีกแล้ว รังแกชาวบ้านทำไม รังแกชาวบ้านทำไมฮะ ใครสั่งใครสอนให้เขารังแกชาวบ้านฮะ โอ้โหสวยงามอ่ะไอ้ทีเล็กทีเล็กทีเล็กไปไหน มานี่ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยอึดว่ะเฮ้ยทีเล็กอึดว่ะ โอ้ อะโลอะโลโซลัสอะโลโซลัส อะโลเด็กว่าอะโลเด็กว่าเด็กกูไม่เว้นนะเว้ย นี่ ตีก่อนเลย เฮ้ยนั่นแหละ ตาย เฮ้ยนั่นแหละโอ้โห การตอบสนองในการคลิกครั้งหนึ่งนี่มันช้ามากเลยครับโอ้โห บ้าบออ่ะ แต่ไงดูมันก็ดูสวยอยู่นะครับโอ้ย สวยงามสุดๆเลยครับอืม ว้าว พิษทำให้มันตัวอะไรสลบหรือเปล่าวะ จับสัตว์ตัวไหนได้บ้างลองดูดิ เฮ้ยมันไม่ได้จับใส่ตอนไหนเลยครับ ลองดูใหม่ดิ โอ้โหพิษทำให้มันตายนี่หว่า ไม่ได้ทำให้เป็นค่าสลบเลยครับโอ้โห โอ้ยสลายเลยครับเจอพิษไป โอ้ยสลายเลยครับอืม ไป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  เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับพอดูว่ามันอยู่ในน้ำนะครับโอ้โห แสงนี่มันก็สะท้อนเลยครับโอ้โห สวยงามมากเลยครับไป ทีนี้เราก็กลับบ้านกันแล้วโอ้ยกลับบ้านแล้วไป ไปกันเลยกลับบ้าน กลับบ้านกัน เอ๊ะถอยหลังมา ไป โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับถ้าในถ้าในโอกาสหน้าเราก็จะมาเจอกันอีกนะครับเราก็จะมาเล่นให้มันดีกว่าเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ